สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพ้อกับ ลุงหมายสายบันเทิงคือเก่าครับมื้อนี้ก็ จะมาติดตามผลงาน ผลงานว่าที่ว่าปลูกสาธิตการปลูกไปแล้วปลูกเพื่อเพื่อผักบุ้ง แล้วก็มีการทดลอง ปลูกผักอ่า ผักกาดหิน ผักกาดไอ้เขียวน้อย เออหลังจากที่ว่าทดลองกันเมื่อนั้น อันรีวิวการปลูกผักบุ้งไปแล้วบานนี้ก็เลย เอาอัน อันไอ้ทดลองปลูกผักกาดหินนำ แต่ว่าการมันได้ผลแล้วจังสิสาธิตการปลูกผักกาดหินให้เบิ่ง ให้เบิ่งครับ อันนี้คือเอาใจคนที่ว่าบ่มีพื้นที่ คนที่อ่าพักอยู่ตามคอนโดอันนี้เป็น เขาเอิ้นว่า อัน ผักบุ้งคอนโดผักบุ้งอันนี้คอนโดผักบุ้งเนี่ยนี่ครับนี่เป็นสั้นๆครับคอนโดผักบุ้ง นี่ผักบุ้ง เป็นคอนโดผักบุ้ง อันนี้คอนโดผักกาดครับนี่ ครับนี่กำลัง นี่ ครับคอนโดผักกาดหิน หันมันได้ผลเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ่ง การปลูกเดี๋ยวมาเปิดเบิ่งกันว่า ผักบุ้งที่ว่าผม อ่า สาธิตการปลูกไปเมื่อนั้นผักบุ้งสองถาด กับผักกาดหิน อ่าหกถาดแต่ว่า บอนได้ลองเบิ่งเดี๋ยวอันนี้จะมาเปิดเบิ่งผักบุ้งครับ ผักบุ้ง พามพามพามนี่เอานี่ นี่ครับกำลังขึ้น อายุสองวัน นี่นี่สองหมื่นครับ ครับนี่ เขาเปิดแล้วเขาก็เอาน้ำฉีดครับฟอกกี้ฉีดเลยครับ ฉีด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  อันนี้เศร้าปกแล้วบัดนี้ ปิดซื่อๆบ่ปก ปิดอันเอาฟ้าปิดบ่ให้มันโดนแสงหลาย แต่ว่าอัน บ่บ่เอาผ้าปุ๋ยปกผ้าปุ๋ยบ่ต้องเอาใส่แล้วก็ได้ นี่ครับพอเราฉีดน้ำแล้วแล้วแล้วปุ๊บ ปิดไว้ให้เก่า ปิดไว้ ยกลงมา อันที่สองครับนี่ อันที่สองนี่ ผัก ผักกาด อันนี้ครับผักกาดครับนี่ ไปใกล้ๆลูกเออ อันนี้ผักกาดหิน นี่ครับนี่ ปลูกลักษณะใดเดี๋ยวผมจะสาธิตให้เบิ้งปลูกแบบใดสาธิตที่สาธิตให้เบิ้งตอนนี้ก็คือขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ปลูกพร้อมกัน ปลูกพร้อมกันครับ ฉีดน้ำเลย ผักกาดหิน เอาไว้อันอันนั้นว่าเจ้าของมากินอันขั้นสมนะ <laughs> ก็เลยลองปลูกก่อนผักกาดหินเบิ้งฉีดน้ำอันนี้ผักกาดหินครับ ผักกาดหินหรือผักกาดผักกาดเขียวน้อย พันธุ์ อ่าของของเจียไต อันนี้ครับของเกียร์ไตนี่ ของ พันธุ์เมล็ดพันธุ์เกียร์ไต นี่ผักกาดหิน เพราะแต่อันผักกาดหินเขากะบ่ต้องยังมากมายกะคือสีดน้ำแล้วเขากะ บังคับให้มันยาว อันนี้คือการทดลองแต่ว่าผักกาดหินจักจักสิได้ผลบ่ได้ผลส่ำใดแต่ว่า ลงไปแล้วลงปลูกไปแล้วครับอันนี้ ทัดแปลงทัดไป เบิ่งดูถ่ายดูสิ แปลงถัดไปก็คือ ผักกาดหินคือกัน อันนี้ผักกาดหินคือกัน ถ่ายใกล้ๆนี่ ฉีดน้ำ กำลังงามครับผักกาดหินกันเลย สองวันนี่นี่ อันนี้สองวันเพราะว่าเขาบังคับให้มันยาวเขาก็เอา เอาเนี่ยคุ้มไว้เอาน้ำหมด เอานี่คุ้มไว้ เอา เอาปิดฝาไว้ เป็นเป็นผักบุ้งคอนโดคอนโดผักกาด อันนี้มันไม่ไม่สองถาดคือกันนี่หดน้ำแล้วเอาไว้เออ อัน ถัดไปครับ ถัดไปก็คือ ผักบุ้งโอ้อันนี้บ่ขึ้นปานใดเว้ย บ่เปียกนะ เออผักบุ้งกำลังขึ้นครับนี่ก็ได้ สองมือครับนี่ ต้องหดน้ำเปียกๆกำลังขึ้นครับพุ่ง อันนี้บ่ขึ้นปดีปานใดนี่ แต่แต่ว่ามันมันมันขึ้นนี่กำลังแตกมุยูมาหยาครับกำลังขึ้นนี่ มันมันเอาดินใส่หนานี่มันกำลังแตกมุยูมาหยากำลังขึ้น กำลังขึ้นกำลังขึ้นอีกประมาณสามสามวันสี่วันนี่ เต็มเลยแหละครับนี่ กำลังขึ้นแล้วครับมุยูมาหยานี่กำลังแตกขึ้นมุยูมาหยานี่นี่ กำลังแตกขึ้นครับ กำลังดินกำลังเพิ่งขึ้น <laughs> กำลังเพิ่งขึ้น
วันเดียวอันเนี้ย
เอออันนี้วันเดียวไอไอไอเออวันเดียววันวันนี้วันที่สอง วันที่สองครับ นี่ผักบุ้ง ปลูกใส่ถาดอันนี้เศร้าเศร้าเอาอันนั้นได้แล้วเศร้าเอาผ้าปุ๋ยใส่เศร้าเอาผ้าปุ๋ยใส่เศร้าเอาอันนั้นแล้วเอาฝาปิดซื่อๆครับ ครับ พอแต่เฮา รดน้ำปึ๊บเปียกแล้วนี่ปึ๊บเห็นบ่ บานเฮาก็เอา อันนั้นเลยเฮาเอาฝาปิดไปเลย เอาฝาปิดไว้ เป็นเป็นอันนี้เอาฝาปิดไว้ แล้วก็เอาพวกนี้ขึ้นมาเทิร์นไว้เอามาเทิร์นไว้เทิร์นไว้เป็นเป็นสั้นๆอันนี้อันนี้ผักกาดครับนี่ ผักกาดทั้งหมดครับมามาถ่ายนี่ดูผักกาด ผักกาดสี่แปลงนี่ กำลังงาม อืม กำลังงามขึ้น ผักกาดสี่แปลงผักผักกาดเขียวน้อย คือผักกาดเขียวน้อยผักกาดหิน ที่เขากินกับลาบแล้วก็เอาไปดอง ครับไปคั่นส้ม ซีซี ซีสั้นซีสั้นคือผักกาดทั้งหมดแล้วก็ยุหันสองสั้นเป็นหก แล้วก็ ผักบุ้งสอง ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวการปลูกผักกาดให้เบิ่งมือมือใดว่างๆครับให้มันงามๆก่อน ผมจะบำรุงรักษาจังใดเดี๋ยวผมจะติดตามไปเรื่อยๆนี่คือการผักกาดคือคือคือทดลองผักกาดนี่ผักทดลองครับ เดี๋ยวถ้าว่า <coughs> ถ้า อ่าผู้ใดติดตามผู้ใดอยากกันเบิ่ง อ่า วิธีการปลูกให้เข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube ลุงหมายสายบันเทิง เพราะว่าขันขันรีวิวการปลูกนี่มันสิยาวมันสิลงเฟซบ่ได้มันมีลง YouTube ได้ลง YouTube ลงได้ วิธีการปลูกก็คือ ลง YouTube ได้ขันลงเฟซลงบ่ได้ อันนี้ <laughs> สาธิตให้เบิ่ง ครับคันผู้ใดสนใจก็ กดเข้าไปเบิ่งช่องลุงหมายสายบันเทิงคันผู้ใดมีปัญหาอิหยังก็ให้โทรมาถามได้ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ สามกะคลิปนี้กะให้เบิ่งติดตามส้มแค่นี้ กะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ